สแสดงสินค้า Cosmo Profit Asia Bangkok สอก2025ที่เตรียมจะจัดขึ้นในวันที่25-27มิถุนายน2 5 6 8นณศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิตต์รวมแบรนด์ความงามกว่า2,000แบรนด์จากผู้สแสดงสินค้ากว่า650รายทั่วโลกพร้อมเวิร์กช็อปสัมมนาระดับสากลเชื่อมโยง B 2 B สร้างโอกาสส่งออกความงามไทยสู่ตลาดโลกคาดผู้เข้าชมงานกว่า17,000คนจาก20ประเทศทูศักยภาพไทยในฐานะผู้นำความงามอาเซียนที่เติบโตเฉลี่ย11%ต่อปี ดมน,นะคะวันที่25-27มิถุนายนนี้เรามีนัดกันนะคะที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิตงาน cross border ok CBE ASEAN Bangkok ครั้งนี้เป็นการจัดครั้งที่4นะคะมีความสำคัญอย่างมากต่อประชาชนคนไทยนะคะแล้วก็ผู้บริโภคทั้งผู้ทำธุรกิจเกี่ยวกับความนาม หรือเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมเครื่องมือแพทย์หรืออื่นๆที่ทเกี่ยวข้องนะคะเพราะฉะนั้นแทนที่เราจะต้องไปต่างประเทศงานนี้คุณเข้ามาแล้วบรรยากาศจะเหมือนคุณอยู่ต่างประเทศเลยค่ะยังไงก็ขอเชิญนะคะความงามของประเทศไทยเนี่ยตอนนี้เรายังเป็นผู้นำนะคะในภูมิภาคอาเซียน เราส่งออกบ้างที่สุดแล้วเราก็ขายได้มากที่สุดนะคะแต่ถ้างานลักษณะนี้เนี่ยที่เป็นงานระดับโลกอย่าง cross border อันนี้ไม่มาอยู่ในประเทศไทยนะคะทั้งภาครัฐเองกเออ็เชิญมาให้การสนับสนุนนะคะอันนี้ต้องบอกว่าภาคอุตสาหกรรมเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องจัดงานลักษณะนี้ เพื่อที่จะกระตุ้นให้โลกรู้ว่าประเทศไทยมีศักยภาพอย่างไรนะคะในการนี้ถ้าภาครัฐเข้ามาร่วมสนับสนุนอีกหนึ่งแรงนะคะพร้อมกับภาคเอกชนแล้วก็ผู้บริโภคที่ได้เข้ามาดูนะคะถึงเทรนด์ใหม่ๆของโลกแล้วก็สินค้าใหม่ๆที่เข้ามาเกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพและความงามแล้วเนี่ย จะเป็นโอกาสที่ดีที่ไม่ควพรพลาดนะคะ25-27มิถุนาที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติศิริกิจเรามีนัดกันนะคะอย่างไรก็ตามขอเชิญค่ะขอบคุณค่ะเรานำมาโดยตลอดนะคะประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศเกี่ยวกับเรื่องของความงามเนี่ยเราเป็นศูนย์กลางโดยตลอดนะคะอย่างตัวเลขที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะก็ประจักษ์ชัดแล้วนะคะว่าเ,เราเองเนี่ยเป็นผู้นำแต่ เราจำเป็นที่จะกระตุ้นนะคะเพราะว่าสินค้าของไทยเนี่ยเป็นสินค้าดีมีคุณภาพเราไม่ได้แพ้สินค้าเกาหลีนะคะด้วยคุณภาพของเราแล้วเนี่ยเราเชื่อมั่นว่า,าผู้ใช้ผู้บริโภคเนี่ยจะได้ตามความคาดหมายนะคะไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องของริวรอยหรือว่าใบหน้าที่ดูแบบว่า,ามีชีวิตชีวาขึ้นไม่ว่าจะชายหรือหญิงนะคะ ที่สำคัญก็คือว่าสินค้าของประเทศไทยในวันนี้เนี่ยเราก็ทำเป็นยูนิเซ็กซ์อยู่แล้วก็คือใช้ได้ทั้งชายและหญิงครับโอเคท this year uh, we are expecting over 650 exhibitor and brands uh, exhibiting in the uh, Cosmopolitan c v n and this year we are even expecting more visitors and uh, we expect 17,000 visitors around the world ก็ especially Asian regions. บอกว่านะคะสำหรับไฮไลท์ในปีนี้ที่คาดหวังเอาไว้นะคะว่าจะมีกว่า650แบรนด์นะคะของผู้แสดงสินค้านะคะกว่าทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศแล้วก็จะมีผู้ที่เข้ามาลงชุมงานากกว่า700คนทัว่วในภูมิภาคของอาเซียนแล้วก็มีแคกในต่างประเทศ yeah thailand for us is as uh, um, asia destination of the Cosmopolitan network why because it's the uh, production site of many international brands because the high quality of the products uh, of the asian uh, companies uh, is very um, they have, is, is very good at competitive price uh, rather than our european or us uh, uh, brands uh, it's uh, a place uh, to source ingredients raw material uh, it's a place where um, the beauty supplement sector is growing a lot. These are the main features that we, the reason why we are here and we believe in this country. ถือคุณเชสก้าวน,นะคะว่าทำไมถึงมีความเชื่อใจในศักยภาพของตลาดในประเทศไทยแล้วค่ะที่มาจัดงานในปีนี้ก็แน่นอนว่าเรื่องของตัวคุณภาพนะคะการผ<ม>ลิตนะคะไม่ว่าจะเป็นั้งผลิตภัณฑ์เองนะคะแล้วก็รวมถึงเรื่องของศักยภาพของผู้ผลิตไทยด้วยแล้วก็มีราคาที่สมเหตุสมผลนะคะแล้วก็พูดถึงเรื่องของตัว Raw เ a t e r i a l วัตถุดิบต่างๆนะคะใน,ระททรรใในประเทศไทยแล้วก็มีศักยภาพอย่างดีเยี่ยมเลยก็ทาให้เชื่อในตลาดประเทศไทยค่ะ ก็อย่างที่ผมได้นําเสนอไปนะครับว่าถ้าเรามาดูกันที่ตัวเลขของตลาดสินค้า FMCG ว่าสินค้าอุปโภคบริโภคในทุกวันนี้เนี่ยสอเซกเตอร์หลักที่เป็นตัว drive ตลาดในประเทศไทยทุกวันนี้ก็คืออย่างแรกคือ facial beauty แล้วก็อย่างในกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มอาหารซึ่งหากเรารวมกันเนี่ย contribution ในประเทศไทยเนี่ยรวมกันถึง40%ในยอด spending FMCG ในประเทศไทยนะวันนี้นะครับถ้าถามว่าแล้วเทรนต่อไปมันจะเป็นยังไงคืออย่างแรกคือ ทรนในเรื่องของผู้บริโภคเริ่มมองเห็นว่าผิวที่ดีคือฟันดิเมนทัลของความงามทั้งหมดผิวที่ดีคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่างดังนั้นการที่ผู้บริโภคจะเริ่มสเปนดิงหรือว่าวิลลิงในการที่จะสเปนสิ่งต่างๆนะครับ mm hmm. เขายอมที่จะจ่ายกับสินค้าสกินแคร์มากกว่าเมคอัพ mm hmm. เพราะว่าพวกเขามองว่าเขาจะต้องสร้างให้ผิวตัวเองสวยก่อนแล้วก็เมคอัพค่อยเป็นอัลเทอร์เฟกเตอร์ครับ จริงๆแล้วในงานนีเน้เป็นงานที่สมัยก่อนเนี่ยถ้าผู้ประกอบการไทยเนี่ยอยากจะไปนะฮะภาครัฐเนี่ยมีพวกจัดงบพวก proactive ต,ต่างๆเมาไปกันอยู่ค่อนข้างบ่อยเลยนะแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเรียกได้ว่างานเนี่ยมาเสิร์ฟจนถึงหน้าบ้านนะฮะภาครัฐก็จะมีการปรับเปลี่ยนงบสนับสนุนในการที่ จะเป็นงบจากอาจจะตงสสวนะครับแต่ก่อนจะเป็นกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเพราะต้องบินไปเดี๋ยวนี้ไปสสวก็ลดค่าบูตเนี่ยนะครับได้เป็นครึ่งหนึ่งเหมือนกันนะพวกเกี่ยวกับงานต่างๆตรง,งนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นภาครัฐเองเก็สนับสนุนแต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นอะไรนะต่างประเทศเนี่ยเขาก็อยากจะเข้ามาค่อนข้างมากนะสมัยก่อนเนี่ยไทยเราต้องพยายามมากๆเลยที่ไปออกต่างประเทศก็เลยชักชวนกันว่าในปีถัดไปเนี่ยเราพยายามที่จะเพิ่ม จํานวนของผู้ประกอบการที่มาออกงานงานให้มากขึ้นนะครับเพราะว่าผมมองว่าจุดนี้เ,เป็นจุดสําคัญในการที่จะชี้วัดว่าเศรษฐกิจไทยโดยเฉพาะในกลุ่มของสุขภาพความงามนนย,ยังคงเป็นหนึ่งในอาเซียนอยู่นะครับอันนี้เป็นตัวชี้วัดที่สําคัญแล้วก็เลยต้องขออนุญ,ญาตชักชวนผู้ประกอบการแล้วก็วิสิตเตอร์ทุกท่านที่มาเดินงานด้วยครับ Cosmoprof CB อเซียนนะครับก็ถือว่าเป็นงาน ระดับโรกนะครับกว่าเราที่จะได้งานนี้มาเนี่ยนะครับเราใช้เวลาเนี่ยพูดคุยกับในส่วนของอาพาร์ทเนอร์ต่างๆเรามาเนี่ยไม่ต่ำกว่า3-4ปีนะครับจนกระทั่งงานนี้กลับแล้วก็ได้มาเกิดขึ้นที่ประเทศไทยนะครับเราโดยงานในปีนี้ที่จะถึงเนี่ยนะครับถือว่างานมีการเติบโตจากเดิมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ12%นะครับจากทุกๆปีจะมีการเติบโตอย่างเห็นได้ชัดนะครับซึ่งณปีนี้เนี่ยเราใช้พื้นที่เต็มพอนะครับ พอ1-4ถึงนะครับร่วมๆถ้าเป็นพื้นที่โดยรวมก็ประมาณ25,000ตารางเมตรนะครับสิ่งสำคัญก็คือเรานำนะครับริตพันมาจากหลากหลายประเทศทั่วโลกนะครับซึ่งเรียกได้ว่า60%เนี่ยนะครับมาจากต่างประเทศนะครับ40%เนี่ยมาจากในประเทศข้อดีคือมันเป็นประตูที่เปิดให้ผู้ประกอบการนะครับได้มีโอกาสเน็ตบวกกันนะครับไม่ได้เฉพาะขายกับ ไบเยอร์ที่มาในงานแต่ยังมีการได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันหาพันธมิตรร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในงานนอกจากงานแสดงสินค้าแล้วเนี่ยนะครับโปรดักพรีพันมาเนี่ยต้องเริ่มตั้งแต่ต้นน้ำสปายเชนจนถึงผลิตภั์สมบูรณ์นะครับเป็นฟ i นิชโปรดักนะครับเรียกว่างานใหญ่ครั้งนี้จัดขึ้นมาอย่างยิ่งใหญ่นะครับใหญ่ที่สุด ในอาเซียนนะครับเราถือว่าเป็นงานรวบรวมนะครับปริพันธ์โปรดักต์ต่างๆมาจากหลากหลายประเทศนะครับมีการให้ความรู้นะครับการให้ในส่วนของสัมมนาต่างๆจากผู้เชี่ยวชาญระดับโลกนะครับมารวมกันอยู่ในงานนี้นะครับอยากจะเรียนเชิญผู้ประกอบการทุกท่านที่อยู่ในอุตสาหกรรมนะครับมาร่วมงานนี้กับเรานะครับวันที่25-27นะครับเดือนนี้นะครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสุริกิจครับขอบคุณครับ